ห้าสลึงตึงทั้งชาติเป็นคำโบราณที่เราอาจจะเคยได้ยินเขาพูดเป็นปริศนาธรรมให้เราฟังคำว่าห้าสลึงตึงทั้งชาติแล้วเขาบอกว่าอยู่ในครัวนั่นหมายถึงอะไรก็คือห้าสิ่งนี้ถ้าเราค้นพบแล้วก็จะทำให้หน้าเราตึงทั้งชาติเลยนะเพราะนั้นนะญาติโยมนะที่เป็นนะอุบาสิกานะต้องฟังตรงนี้ให้ดีนะหรือว่าอุบาสกด้วยถ้าอยากจะหน้าตึงนะไปตลอดชาติต้องทำอย่างไรห้าสลึงตึงทั้งชาติอยู่ในครัวนั่นหมายถึงไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งแล้วก็ปล่อยวางในเรื่องของคนสัตว์สิ่งของนั่นเองนะก็คือปริศนาธรรมนะข้อนี้มุ่งเป้าไปที่ให้พวกเราเนี่ยนะปล่อยวางในเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของหรือปล่อยวางเรื่องความนะกังวลใจของเรานั่นเองถ้าใจของเราที่ปลอดกังวลจะส่งผลให้เรามีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายนะเราไม่ต้องเคร่งเครียดกับการใช้ชีวิตแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งปล่อยวางจะปฏิเสธความรับผิดชอบก็คือเราก็ยังทำหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะหรือว่าญาติของเราตามปกติแต่เราก็ไม่เป็นห่วงหรือว่าไปอินจนเกินความจริงไปเพราะฉะนั้นเราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปแต่เราก็ไม่ไปผูกพันจนเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งก็ปล่อยวางกับคนสัตว์สิ่งของตรงนี้ก็เป็นปริศนาธรรมและที่อยู่ในครัวก็คือความรู้สึกที่ยังเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งแล้วไม่ปล่อยวางเนี่ยก็คือจะอยู่ในคนที่เขามีครอบครัวนั่นเองเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านตระหนักตรงนี้ว่าเราอย่าไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งแล้วก็ปล่อยวางกับเรื่องคนสัตว์สิ่งของให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราก็ยังเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาแต่ให้เราพยายามให้ใจของเราเนี่ยคลายกังวลจากเรื่องของคนสัตว์สิ่งของให้มากที่สุดนะแล้วก็จะส่งผลถึงจิตใจของเราให้มี peace of mind มีความสงบสุขในใจได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเน้นย้ำและอยากให้นะผู้มีบุญทุกท่านนะได้มาทำตรงนี้กันอย่างจริงจังเจริญพร